คิดไปโลดเดินเบิ่งพุ่น
สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟิวพงศกรคนเมืองศรีครับ มาเบิ่งปลาบักพริกมีไง มีไง เอ้ยปลูกบักพริกหลายอยู่บ่ครับนี่
ปลูกหลายอยู่จ้ะกะ
อ๋อ
หมื่นต้นพุ่นละ
ครับ เป็นบักพริกหยังแน่ครับ
บักพริกเอ่อซุปเปอร์ฮอตจ้ะ
อ๋อนี่บ่ครับนี่
จ้ะนี่ละ ได้เจ็ดสิบเอ็ดมือนี่ละเจ็ดสิบเอ็ดมือ
ครับ นี่นี่สิไปหยังนี่ครับนี่
กำลังตัดสินใจ อ๋อว่าสิไปเก็บบักพริกงามเพิ่นออกให้เพิ่น อันนั้นฉีด แมงเต่าทองเพิ่นจะมาลงนะจ้ะ
อ๋อมันมีแมงมีหยังบ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อเขาก็ต้องฉีดยา
ก็ต้องฉีด
อ๋อ ไอ้บักพริกนี่เก็บไปจังไดครับไปขายจังไดครับ
กะ เก็บไปขายในบ้านแน่แล้วก็ส่งเพิ่นแน่ บางเทื่อเขาก็โทรมาเอาสินะ
อืม ครับผม ขายเป็นโลจังไดครับนี่
คัน คันเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ เขาก็ขายถุงละห้าสิบจังซี่นะเขามารับถุงละห้าสิบบาท
ครับ อ๋อเขาขายส่งให้เพิ่น
เออขายส่งแล้วแต่มันขึ้นมันลง
ครับ ครับแล้วแต่
นี่ก็ว่าสิตัดกล้วยกล้วย
อ๋อนี่บ่ครับกล้วย
กล้วย ต้นกล้วย
อืมกล้วยก็มีเลยครับมีกล้วยมีบักพริก มีพ่อค้าประจำบ่ครับนี่มารับ
จะโทรให้เพิ่นมารับเอาจ้ะ ผู้ใดเพิ่นได้ราคาก็คือเพิ่นมารับเอาก็เก็บก็ให้เขามาเก็บให้
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้มันก็ยังบ่ทันเป็นดอกดอก
ครับ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ครับกำลังได้กำลังได้จักมื้อนี่ครับ
สิเป็น กำลังได้เจ็ดสิบเอ็ดมื้อนี่
เจ็ดสิบเอ็ดมื้อนี้เหรอครับอ๋อก็ออกไปเรื่อยๆเนาะครับ
จ้ะ ออกไปเรื่อยๆตัวน้อยตัวใหญ่มันก็บ่ทันการปลูกไปเรื่อยๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะ
ครับ ครับ อืมหมื่นกว่าต้นว่าติ
อืมก็ต้น
ครับ แม่นเบิดเด้อครับนี่ป้า
ปลูกอีกแม่นเบิด
ครับ
รดน้ำก่อน
น้ำนี่เราก็ใช้อยู่ในคลองในสระเรานี่บ่ครับ
ในสาธรรมดานี่ล่ะ
ครับ อันนี้ก็บ่อน้ำครับบ่อน้ำ
ใส่ไรธรรมดา
ครับ นี่ก็บ่อน้ำหดพริก แล้วก็เป็นป่าพริกอยู่นะ
เลี้ยงปลาปลานิลปลาตะเพียน
ครับ ครับ
เพิ่นก็เอาหุ่นบ่ทันแล้ว
อ๋อ
เอาหุ่นบ่ทันแล้ว
นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง
บ่ทันได้ปลูกเออบ่ทันปลูกเพิ่นอีกรุ่นหนึงอันนี้อีกรุ่นหนึง
ครับ อ๋อ
เออเพิ่นสิไถน่ะเพิ่นจะปลูกอีกรุ่นหนึงเพิ่นจะเอาบักพริกปีมาปลูก
อ๋อ ครับ
เออปลูกแบบหลายๆรุ่น
แสดงว่าเฮ็ดต่อเนื่องแบบหลายรุ่นแม่นบ่ครับ
เฮ็ดต่อเนื่อง
ครับ
ถ้าเฮาถ้าเฮาสิเฮ็ดเกษตรเฮาต้องเฮ็ดต่อเนื่องสิถูกสิแพงเฮาก็ต้องเฮ็ด
อ๋อ ครับ
คันเฮาเฮ็ดหยุดๆมันก็บ่ได้อิหยัง
ครับ
นี่แหละมันก็ค่อยเฮ็ดค่อยสามไปค่อย
ครับ นี่คือนี่ระบบให้น้ำนะครับ เป็นระบบสปริงเกอร์ครับ ของพริก
ค่อยเฮ็ดค่อยอันนี้ไป
นี่ก็แม่นอีกนะครับนี่
เอออันนี้อีกรุ่นนึง
ครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่
อันนี้อีกรุ่นนึงมันก็ต้องเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่น ก็ทำสูตรอีกรุ่นนึง กล้วย ตัดปีกล้วยออก
ครับ นี่แตงปีกล้วย แตงต้นกล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็หลายต้นบ่ครับนี่
หลายอยู่จ้ะ
อ๋อ ปลูกกล้วยไปน้ำปลูกพริกไปน้ำครับ
จ้ะปลูกกล้วยไปนำ
ครับ
ซุมเขาสั่งก็ตัดออกไปให้เขา
ครับ
มันก็ มันก็บ่ได้ลงทุนอีหยังนักหนาคือกับปลูกกับไปใบก็ขายได้
อ๋อ
ใบก็กิโลยี่สิบห้าบาทพุ่นเด้เขาเอาไปเฮ็ดห่อสมห่อหยัง
ครับ กล้วยนี่เขาปลูกกล้วยอย่างนี้ครับนี่
กล้วยน้ำว้ากล้วยตานี
ครับ อืม
กล้วยน้ำว้า
ครับ
ก็มันก็มีราคาอยู่ เขาก็บ่ได้ลงทุนหยังมากมายดอก
นี่ครับบักพริกอีกด้วยครับนี่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ ก็มีระบบให้น้ำคือระบบสปริงเกอร์ เป็นแถวยาวเลยครับนี่ เวลานั้นก็ เปิดสปริงเกอร์ฮดเอาเลยครับนี่
แม่นเขาก็บ่ต้องยากเขาก็ไปเฮ็ดเวียกอื่นก็ได้
ครับเขาเปิดน้ำไว้ครับไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ นี่ครับ นี่ครับพริก
บ่บ่ได้เป็นการยากนะ
ครับ มีพริกครับ
เขาก็ไปเฮ็ดแนวใหม่ก็ได้
มีหลายรุ่นนะครับพริก
ไปเลย
ปลูกเฟืองครับมีเฟือง
นี่กำลังใส่ฝุ่นแล้วบ่เครื่อง
ครับ
ฉีดยา ฉีดยากันแมลง
ครับแมลง
แล้วมื้อเช้า
ครับผม
ผักสวนครัวดอกแคแมงบงก็ยังบ่ทันได้ฉีดยาอยู่
นี่ครับพริก กำลังเขียวเลยครับเนี่ย
หน่วยดก
ครับ แม่นเบิดเลยนี่ครับพริก
นี่
ยาวเลยครับ
น้ำมันน่าจะสนุกหน่อย
ครับ นี่ครับปลาพริก
ต้องหลาย
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาเยี่ยมชม ป่าบักพริกสวนบักพริกครับ สวัสดีครับ